มิถุนาถึงเดือนเนี้ยเดือนอะไรปุกกี้
เดือนนี้ธันวา มิถุนากรกฎาไม่นับ
สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา
ห้าเดือนแล้วอ่ะ
เออเออห้าเดือนไม่เป็นไรหรอกเขาไปหยอดเถอะ
โอ้ยังจะหยอดอีกเหรอ
อย่ามาทำฟอร์ม
ไม่เชื่อเองลองดม
This is smell กลิ่นอย่างวะ
สแมว
smell ที่แปลว่าได้กลิ่นอ่ะไม่ใช่ smell นั่นมัน cat หรือเรียกง่ายๆ This is a duck เอ็งจำไว้นะ
เฮ้ยนั่นมันเป็ด
เอ็งก็รู้นี่
มันนี่ดิ เมื่อกี้เอาสเปรย์วางไว้ตรงไหน
ข้างนอกตากแดดไว้
เอ็งพูดว่าอะไรนะ ไม่อ่านคำเตือนเหรอ วิธีเห็บรักษา
เก็บเก็บหรือเปล่า เห็บนั่นมันอยู่บนตัวหมา
อ๋อ
แค่ลูกแบตอันเดียวถึงต้องเดินมาที่สวนเลยเหรอ
โอ้ยก็ของมันเสียดายปะล่ะ
เออแล้วจะเก็บยังไง
ไม่เห็นเหรอไม้ยาวมาด้วยเนี่ย
ไปเร็วอยู่ไหนอะปุกกี้
มันสูงมากเลยนะห้าเมตรกว่า
ติดนั่นเลยเหรอโอ้ห้าเมตรอยู่ยอดไม้นะ เดินมาตรงนี้ทำไมอะ
เอาไหนบอกอยู่ห้าเมตร
ปัดโธ่แค่เนี้ย
แล้วมันถึงไหมอะอ้วน
เออก็ไม่ถึง
นี่ไงปุกกี้ก็เลยต้องมีตัวช่วย เห็นไหมอ้วน
โอ้ยไม่ต้องหันมาตรงนี้ก็ได้
มาเดี๋ยวปุกกี้เริ่มเขี่ยละ
เอาจริงดิปุกกี้
เออดิ โอ้ยมันเข้าตาอ้วน
ตบอีกนิดนึงใกล้หล่นแล้ว
โอ้ยโอ้ยอ้วนแสบตาเหมือนมันมีฝุ่นหรือตัวอะไรไม่รู้เข้าตา
อย่าไปเก้าอย่าไปขยี้
พวกคุณทำแบบนี้ไม่ถูก ทำไมไม่ให้ชายกายซูเปอร์แมนโดดขึ้นไปเล่า
โอ้ยแสบตา
อย่าเพิ่งแซบให้ชายกายซูเปอร์แมนโดดโชว์ก่อน
เอ้า
มันตกลงมาแล้ว
ไม่สน
อย่าโดนมาทางนี้
ไม่ทันแล้วชายซูเปอร์แมนจะโดด
อย่า อุ้ย
ฮะเจ็บตรงไหนเดี๋ยวซูเปอร์แมนบอกว่า
หยุดเลยพี่สุภพด
ซูเปอร์แมนวุ้ย
อุ้ยหยุดเลยพี่สุภเขือเทศ
ก็บอกว่าซูเปอร์แมน
โอ้ยปุกกี้จะได้ไปล้างตาไหมเนี่ย
เออเออไปไปไป โอ้ไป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  มาปุกกี้เข้าบ้านเราก่อน
อ้วนไปไหมแสบตา เร็วดีปุกกี้แสบ
วีรบุรุษอย่างชายอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ
หลบไปดิ
อุ้ย โหผักซักกะดิวเลย
กระเด็นโว้ยคุณย่าเก็บไว้ไหนอะเห็นเคยล้างตานานแล้ว อ๋ออยู่นี่ไง ได้แล้วปุกกี้ใช้ไปก่อนจะได้ไม่แสบ
ขอบใจนะหยอดให้ที
หยุดเลยนะเจ้าอ้วน
มามามา
หยุด
หยุดอะไรเพื่อแสบตา เดี๋ยวล้างให้นะปุกกี้
หยุด
เดี๋ยวจะได้มีเรื่องกับคนแล้วเนี่ยฮะ หันมา
หยุดเลยนะเจ้าอ้วน
เดี๋ยวมันหก
เฮ้ย เร็วๆดีปุกกี้แสบตา
ไม่ได้นะอันตราย
แป๊บนึงนะปุกกี้เดี๋ยวหยดให้
จะใช้ยาพวกเนี้ยมาให้ดูข้อมูล
มันไม่หมดอายุเว้ย ดูหมดอายุสองพันยี่สิบสามดูสิดูดูดูยังไม่หมดอายุ
ก็จริงอยู่แต่ขวดเนี้ยเคยใช้ยัง
เคยใช้แล้ว
โอ้นั่นไง
โอ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยตอนนี้ ปุกกี้เปิดดูข้อมูลดิยาหยดตาเปิดใช้แล้วอยู่ได้กี่เดือน
โอ้ยยังจะใช้คนเจ็บอีกเหรอ
เออ รอดูเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วคุณย่าเขียนอะไรไว้อ่ะอ๋อจำได้แล้ววันนี้ที่คุณย่าเปิดใช้
ปุกกี้หาข้อมูลได้ยัง
โอ้ยตาก็แฉบอ่านแป๊บ
ยาหยอดตาชนิดขวดจะมีการเติมสารป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งจะมีฤทธิ์เต็มภายในหนึ่งเดือนหลังจากเปิดใช้งาน จากนั้นค่อยๆเสื่อมประสิทธิภาพทีละน้อย
ดังนั้นจึงไม่ควรใช้ยาหยอดตาเกินหนึ่งเดือนหลังเปิดใช้งานครั้งแรก อืมเขามีวิธีเก็บรักษาด้วยนะ
เป็นไงเป็นไงวีรบุรุษมาถูกเวลาเสมอ
เออจริงด้วยมิถุนาถึงเดือนเนี้ยเดือนอะไรปุกกี้
เดือนนี้ธันวา มิถุนากรกฎาไม่นับ
สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา
ห้าเดือนแล้วอ่ะ
เออเออห้าเดือนไม่เป็นไรหรอกเขาไปหยอดเถอะ
โอ้ยังจะหยอดอีกเหรอ
คุณย่าชอบซื้อของต่อราคาเราแถมให้ห้าเดือนเลยนะ
จะบ้าเหรออ้วน
จะบ้าเหรออ้วน
นี่ยานะเว้ย
ไม่ใช่ของเล่นๆอันตรายถึงชีวิต
ครับเดี๋ยวจะให้คุณย่าไปทิ้งแล้วจำเอาไว้นะครับ
โอ้ยแสบตาโมโหจนหายแสบตาแล้วเนี่ย
เอออย่าเพิ่งหายแสบมีวิธีรักษาเบื้องต้นอ่ะบุกกี้
ให้กินเหรอขอบใจคนกำลังคอแห้งเลย
เฮ้ยไม่ใช่เอาไปล้างตา
อ้าวเหรอ
เออ
นี่เหรอรักษาเบื้องต้น
ใช่แล้ว อย่างนั้นแหละทำไปก่อนเดี๋ยวไปซื้อหลอดใหม่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมา
เออดีมั้ง
เอา
เอ้า เฮ้ย
นี่แม่บอกลูกพวกนี้เอารถกินอับได้ เดี๋ยวจะหาว่าชายโง่อ่านก่อนใช้ทุกครั้งนะนะจำไว้นะอ่านไว้เชื่อลุงวิธีใช้อยู่ตรงนี้นะอ่านอ่านนิดนึงนะพี่โยมแม่บอกเอาไอ้ตู้ลดกลิ่นอับเหมือนวิธีใช้เลยอืมเอโคแหละแล้วตู้ไหนชอบมีกลิ่นอับอะ ตู้เย็นนะท่านผู้ชมใส่ปลาใส่หมูใส่กุ้งมันจะมีกลิ่นนะแช่เลยนะอย่าไปรอ เริ่มไม่มีกลิ่นอับแล้วใช้ได้ผล
ปาริ้วล้อหาอะไรกินห้องชายกัน
อุ้ยปวดท้อง
ไปไหนอะชาย
ไปเข้าห้องน้ำอย่าแอบขโมยของห้องเราล่ะ
นี่เห็นพวกข้าเป็นคนแบบนั้นเหรอ
เออดิ อย่าขโมยอะไรกินนะเว้ย
มันเห็นพวกเราเป็นคนแบบนั้นเหรอ
ขอมองชัดๆหน่อย มันก็คล้ายอยู่นะ พวกตัวชอบกินฟรีอ่ะ
และถ้าข้าหาเจอไม่ต้องกินนะ
เออ ไม่กินเว้ย
ตู้เย็นชายมีอะไรกินบ้าง อ๋อมันช่างเยอะแยะตะแปะถั่ว
เจอเปล่าไว้หน่อยดิ
เอ็งไม่มีสิทธิ์กิน อุ๊ยลูกอมห่อเนี้ยสีสันน่ากินจังอะ
รอช้าอะไรอยู่เล่าหยิบมากินสิ
เอ็งไม่มีสิทธิ์ ออกใหม่ล่าสุดห่อเม็ดเนี้ยข้าเคยกิน
แค่เห็นก็น้ำลายหลุยส์
ไหล เออแต่เอ็งไม่มีสิทธิ์ แต่กลิ่นมันแปลกๆนะ
อย่ามาทำฟอร์มไม่อยากให้ข้ากินนะดิ อย่ามาทำฟอร์ม
ไม่เชื่อเอ็งลองดม
This is smell กินอย่างวะ
สแมว
smell ที่แปลว่าได้กลิ่นอ่ะไม่ใช่ smell นั่นมัน cat หรือเรียกง่ายๆ This is a duck เองจำไว้นะ
เฮ้ยนั่นมันเป็ด
เองก็รู้นี่
รู้แค่ดักเว้ยแต่สแมวอ่ะไม่รู้
smell เว้ย
มาแบ่งกันกิน ของที่มันเหม็นน่ะมันจะอร่อย
ความคิดเอียงของมันวะ
โอ้ยค่อยโล่งหน่อยเฮ้ยทำไร ช้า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 หยุดเดี๋ยวนี้ stop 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 โว้ย
นี่ว่าข้าโง่เหรอ
นั่นมัน stupid
อย่ามาลองภูมิกับพี่ภาษาปากีสอะ
อังกฤษแคนดี้
รากแก่น
เขาเป็นนักร้อง ขอประทานโทษด้วยนะคะที่เอ่ยชื่อถึง
เมื่อกี้มุกให้คนดูหาขอเริ่มใหม่ reset reset อะเริ่มใหม่
มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
แพม
เล่นซะชายฮาเลย เมื่อกี้พวกคุณเอาห่อนี้ไปทำอะไร
ก็จะกินนะดิ
ก็จะกินนะเด็ก
เมื่อกี้อาจจะหาไปขอ reset อีกที เริ่มใหม่นะเอาดีๆ
ได้ได้แมว
Cat
แล้วแมวพูดได้อะ
กาฟิล ตัวสีเหลืองๆส้มๆอ่ะ
มันไม่ใช่ cat speak หรอ
แมวพูดได้ตัวสีเหลืองๆอ่ะข้าดูมาไม่ได้โง่จำชื่อของมันไว้นะกาฟิล you know
แมวพูดได้คือ
กาฟิล
Stop เอาเรื่องนี้ก่อน พวกคุณกินไม่ได้ยังไงมันคือลูกเหมียวไม่ใช่ลูกอม
มันจะไม่ใช่ได้ไงมาดูดิ อ่านไปริ้วล้อ
นี่ไงลูกเล็กเอ็งหลอกข้าเหรอชาย
เออมันเขียนว่าลูกเล็กไม่ได้ลูกเหม็น
เธอลองมองรอบๆดิ
เอ็งรอดูนะชาย
เบิ่งมือข้างหลัง
เออเต็มเต็มเลยว่ะลูกเหม็น
แล้วใครใช้ให้เองเอามาใส่ในตู้เย็นมาอันตราย
แม่
อ้าว
แม่บอกให้ใส่เอาไว้ในตู้
แล้วเขาบอกป่าว่าให้ใส่ตู้อะไร
ไม่ได้บอก
อ้าวแล้วเอ็งก็มาใส่ไว้ในตู้เย็น
แมน
แล้วน้ เป็ดก็โง่มาเจอ
เย่เย่
ลุงเหม็นน่ะเขาให้ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าลิ้นชักอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ตู้เย็นด้วย
เราก็ไม่ได้ผิดนะเธอไม่หยิบข้างซองมาอ่านอ่ะ
เออว่ะกินสีสัวนั่งเป็ด
ข้าผิดเหรอ
เวลาจะทำอะไรควรถามผู้ปกครองอีกครั้งนะครับให้แน่ใจ
และส่วนของนิดกินซีซัวไม่ได้นะคะมันอันตราย
โง่ ขอโทษ
ช่วงหน้าฝนนี่อันตรายนะถ้าไม่ได้ยากันยุงจากยำโลนี่แย่เลยพ่นปุ๊บยุงหายปั๊บไม่ต้องมานั่งตบนั่งตีแต่ถ้าพ่นเสร็จแล้วห้ามอยู่ในห้องนะคะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ยายปุกกี้นะ ยืมสเปรย์ฉีดยุงไปก็ไม่เอามาคืน
จัดเลยไหมเจ๊
จะดีเหรอ
จัดดีรออะไร
ไม่สู้คน
แล้วบอกกิ๋ว
แก้ว
แก้วต้องกินมันแก้ว
เกี่ยวอะไรกันอะ
ไม่เกี่ยว
โอ้ เอ็งพูดว่าอะไรนะ
เหมือนได้ยินยุงสองตัวมันคุยกันงงงิงงงงิงอยู่หน้าห้องค่ะ
เอ็งพูดว่าอะไรนะพวกข้าไม่ใช่ยุง
ก็ดูนู่นดิ
เฮ้ยแล้วเอ็งจะบินทำไมล่ะ หน่อยแน่เอ็งบินขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างนี้ต้องเอายากันยุงมาฉีดพวกมันค่ะ นั่นบินสวยกว่า
ข้าบินสวยกว่า
รำคาญจริงๆเลย ต้องเอาสเปรย์มาฉีดมาแล้วปุกกี้ไม่กล้าเก็บไว้ในห้องหรอกเดี๋ยวมันระเหยเข้ามา
ข้าบินสวยกว่า
นั้น
ข้า เฮ้ยปุกกี้เองทำอะไรอ่ะ
ก็จะเอายากันยุงมาฉีดพวกเองนั่นแหละบินอยู่ได้นะรำคาญ
ไม่ใช่เรื่องนั้น
แล้วเรื่องอะไร
มันนี่ดิเมื่อกี้เอาสเปรย์วางไว้ตรงไหน
ข้างนอกตากแดดไว้
เอ็งพูดว่าอะไรนะไม่อ่านคำเตือนเหรอวิธีเห็บรักษา
เก็บเก็บหรือเปล่า เห็บนั่นมันอยู่บนตัวหมา
อ๋อ พูดก็พูดว่าถูก
แล้วค่าผิดตรงไหนเก็บไม่พ้นมือเด็กแล้วมีชิดด้วย
แล้วเอ็งเก็บไว้ตรงไหน
ตรงแอร์ตากแดด
มิดชิดอะมิดชิดอยู่มาเบิงเอ็งมาเบิงนี่เอ็งมาดูคำไตเลยนะ
เตือนสอนคนอื่นก็พูดไม่ชัด ดูทำไมคำเตือนต้องดูวิธีเก็บรักษาสิต้องเก็บให้มิดชิดให้ห่างจากเด็กอาหารสัตว์เลี้ยงเปลวไฟและความร้อน
เอ็งเห็นหรือยังให้เก็บห่างจากความเย็นเว้ย
ความร้อนไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอ
ลืมแค่ขี้หู
นี่ปุกกี้ผิดเหรอ
เออดิตากแดดไว้เผื่อมันระเบิดขึ้นมาทำไงไฟไม่ไหม้เหรออ่ะเอ็งเอาไปดู
ไม่เชื่อหรอกขอดูอีกทีอุ้ยตรงนี้ตัวแดงเลยอะ
ทำไมเขาทาสีแดงไว้เหรอ
โอ้ยมันเขียนว่าอาจระเบิดได้ถ้าได้รับความร้อนเออว่ะดีมันไม่ระเบิดขอโทษนะ
ไม่มีหรอกวุ้ยคำขอโทษอ่ะต้องเลี้ยงน้ำและขนมเท่านั้น
ทำความดีอ่ะอย่าหวังสิ่งตอบแทน
เอออดกินละ
เอาของเองคืนไป ว่าจะเลี้ยงน้ำกับขนมอยู่แล้ว แต่น้องเองไม่ต้องการ
เฮ้ย ทำดีอย่าหวังสิ่งตอบแทน จ้า หน้าฉี่จริงๆเลย อย่าเลย เอ็งบินกลับเลยนะ เอ้าทำไมไม่เปิดประตูอ่ะ ยุงไม่มีมือ โอ้ยเปิดให้ก็ได้
ข้อควรระวังการใช้สิ่งของดูคำเตือนกันด้วยนะคะ
สนุกไหมครับ หนังซ่อนภาษาตอน
อันตรายภายในบ้าน EP สิบแปด
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเอาลูกเหม็นแช่ตู้เย็น
เองแน่นอนเลยแพรรี่
เอ็งรู้ดีไปเป็นหมอดูไหม
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ